สำหรับวันนี้ก็ได้ให้ครูบาอาจารย์ ญาติโยมสนทนาธรรมกันอีกครั้งหนึ่ง เพื่ออนุเคราะห์ ผู้ที่ยังไม่เข้าใจ เพราะว่าโอกาสที่ได้สนทนากับครูบาอาจารย์นั้น หาโอกาสได้ยากยากดังที่พูดให้ฟัง สำหรับครูบาอาจารย์ที่เป็นพระสงฆ์ ถ้ารูปใดยังไม่ ได้ส่งอารมณ์ในวันพรุ่งนี้ก็ขอนิมนต์ส่งอารมณ์ต่อเนอะ ไม่ใช่เพื่ออันอื่นหรอก ก็เพื่อความเข้าใจในธรรม เมื่อคืนนี้ก็ได้ปรารภ ถึงเรื่องของกิเลส วันนี้ก็อนุสนธิต่อ เมื่อคืนได้ปรารภถึงอุทธัจจะคือความฟุ้งซ่าน กุกกุจจะคือ เกิดความรำคาญใจเป็นทุกข์ใจไม่สบายใจ เดือดร้อนใจ อันนี้ขอให้ทราบเถอะว่าเป็นหน้าตาของกิเลสไม่ใช่บุญนะ มันเกิดขึ้นเวลาใดก็ตาม เรียกว่าบาปเกิด บาปชนิดนี้เรียกว่าปริยุทธานกิเลส นี่ในเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ย่ำยีจิตใจ ของชาวโลก ไม่ให้เกิดความสงบ อาหารของกิเลสข้อนี้ก็คือชอบคิด อะไรนิดอะไรหน่อยก็เอามาคิดคิดแล้วก็ปรุงแต่ง นี่เป็นอาหาร ข้ออุทธัจจะกุกุจจะเรียกว่าชอบคิด ทีนี้ฟัง ความละเอียดลงไปอีกสักนิด เรื่องอุทธัจจะกุกุจจะกิเลส ได้เคยปรารภให้ฟังแล้วว่ามันไม่ใช่พ่อใครแม่ใคร เป็นอันธพาลแท้ๆ นี่เป็นอันธพาลเรียกว่าพาลภายใน กิเลสนี้เป็นพาลภายใน เพราะฉะนั้นเกิดขึ้นแล้วมีแต่ทำให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อน อันนี้คือ ของแท้ว่างั้นเถอะ คือกิเลส เพราะฉะนั้นเราทุกท่าน ควรทำความเข้าใจเกี่ยวกับการทำลายมัน เมื่อคืนก็ได้ปรารภไปแล้วว่า ถ้ามันเกิดขึ้นมา สติของเรานะสำคัญอยู่ตรงนั้น วิธีปฏิบัติ ถ้าสมมติว่ามันแวบขึ้นมานึกถึงบาป เราเคยผิดศีลข้อที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า ถ้าเป็นศีลห้าถ้าเป็นศีลแปดก็ไล่ไปตามลำดับ ถ้าเป็นศีลสามเณรก็ศีลสิบถ้าเป็นพระก็เป็นสองร้อยยี่สิบเจ็ด สมมติว่ามันผุดขึ้นมาปุ๊บ หน้าที่ของผู้ประพฤติปฏิบัติ เราทิ้งอารมณ์ทุกอย่างเราจะเดินอยู่ก็ตาม กำหนดพองหนอยุบหนออยู่ก็ตาม ทิ้งหมด นึกมาที่หัวใจเนี่ย แต่มีข้อ ที่เราจะต้องทำความเข้าใจว่าเรากำหนดนี้มันจะมีสองอารมณ์ หนึ่งอารมณ์ของสมถะ สองอารมณ์ของวิปัสสนา นี่ บาปเกิดขึ้นนี่เราสามารถ เจริญสมถะก็ได้วิปัสสนาก็ได้ ถ้าผู้ที่เข้าใจนะนะ เจริญอย่างไร นะฟังสั้นๆสมมติว่ามันนึกถึงบาปปุ๊บขึ้นมา เราเอาสติจี้ลงไปเลย อันนี้ลักษณะของการจี้นะนะคือเพ่งลงไปเลย ถ้าเพ่งลงไปที่จิตเนี่ยนะ คิดหนอคิดหนอเพ่งไปเพ่งไปเพ่งไปคณิกาสมาธิเกิด ในเมื่อคณิกาสมาธิเกิดต่อเนื่องกันส่งผลให้เกิดอุปจาระ ในเมื่ออุปจาระเกิดต่อเนื่องกันเป็นเหตุให้เกิดอัปปนา ในเมื่ออัปปนาสมาธิเกิดร่วมกับจิตบาปก็หมดสิทธิ์ที่จะแทรกลงไปได้ เพราะฉะนั้นมันก็หายไปได้ อันนี้เรียกว่าเจริญสมถะ นี่ให้แยกอย่างนี้นะ ที่ไปประชุมกัน ที่ นครนายกก็ดีที่ทาง สำนักพุทธท่านจัดขึ้นนะนะ ครูบาอาจารย์ก็พยายามจะพูดในเรื่องนี้ แต่พูดในหลักของปริยัติมันก็เลย เข้าใจยากอยู่ แต่เสียดายคือ ท่านไม่ได้ชี้ลงไป ชี้ลงไป ถึงเวลาปฏิบัติอันนี้ผู้ ฟังจะได้เข้าใจชัด บางท่านบางคนบอกว่าพุทโธเป็นสมถะ พองหนอยุบหนอเป็นวิปัสสนา แต่ไปศึกษากับพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่วัดพิษโสภาราม ไปปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ไปปีแรกไปจำพรรษาหลวงพ่อท่านได้ใช้พุทโธ ท่านได้ใช้พุทโธ ใช้พุทโธเนี่ย เวลาเดินโยกมบางทีขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอเวลานั่งภาวนาพุทโธตลอด บางทีเวลาเดินโยกมก็ใช้พุทโธแต่ใช้ หลักคล้ายๆกับหนอแต่บริกรรมพุทโธเท่านั้นเอง ผลปรากฏว่า ผู้ที่ได้สมาธิ ก็มีได้ฌาน ผู้ที่ได้บรรลุมรรคผลนิพพานก็มี นี่กำหนดพุทโธนี่นะ บางปีทีนี้หลวงพ่อก็ให้ใช้หนอ พองหนอยุบหนอ ผล ปรากฏขึ้นมาเหมือนกัน บางรูปบางท่านบางคนก็ได้สมาธิ ได้ฌาน บางท่านบางคนก็ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน นี่ความจริงมันเป็นอย่างนั้น มันขึ้นอยู่ที่การสำเนียก นี่เพราะฉะนั้นเวลาอุทธัจจะเกิดขึ้นปุ๊บ ถ้าเราเพ่งลงไปนี่สมาธิเกิดต่อต่อต่อเนื่องกันจนถึงอัปปนาปุ๊บ จิตก็อยู่กับสมาธิแต่สมาธิไม่ใช่จิตนะ จิตไม่ใช่สมาธิ แต่ถ้าสมาธิ เกิดร่วมกับจิตจิตจะอยู่กับสมาธิ เพราะฉะนั้นอุทธัจจะกุกุจจะดับพับลงไป คือมันข่มเลยว่างั้นเลยนะ อุทธัจจะเกิดขึ้นไม่ได้ อันนี้สามารถเจริญสมาธิได้ เพราะฉะนั้นเวลามันเกิดขึ้นมาอย่าทุรนทุราย เพราะมันเป็นอดีตไม่ใช่ปัจจุบัน นะ สมมติว่าเรานึกถึงบาปก็บาปที่เราเคยทำมาตั้งแต่ นานแล้วบางทีก็ ปีสองปีห้าปีสิบปียี่สิบปีสามสิบปีสี่สิบปี ที่เราเคยทำมาเนี่ยทำไมจึงมาเดือดร้อนในเวลานี้ แต่ถ้าพูดตามผลของมันจริง ผลของบาปนะนะ เราทำแล้วมันย่อมให้ผลทำแล้วย่อมให้ผลทำแล้วย่อมให้ผลอันนี้เป็นธรรมดา แต่ว่า เราใช้หลัก ธรรมะปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้มีวิธีปฏิบัติอยู่ นี่ให้เข้าใจว่าอันนั้นอดีตเดี๋ยวนี้เราไม่ได้ฆ่าสัตว์ไม่ได้ลักทรัพย์ไม่ได้ประพฤติผิดในกาม ไม่ได้ทำชั่วช้าอะไรจะไปเดือดร้อนทำไมเพราะปัจจุบันเราก็สำรวมกายสำรวมวาจาเป็นศีลอยู่ ตั้งใจปฏิบัติก็เป็นขณิกสมาธิเราสำเนียกรู้ว่าอะไรเป็นรูปอะไรเป็นนามเกิดดับอย่างไรอะไรเป็นต้น เห็นชัดว่ามันเกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่อย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็เป็นตัวปัญญา นี่เพราะฉะนั้นจึงขอทำความเข้าใจทีนี้ถ้าหากว่าอุทธัจจะกุกุจจะมันเกิดถ้าเราจะใช้หลักสำเนียก สมมติว่ามันคิดแวบขึ้นมาคิดหนอลงไป แวบขึ้นมาคิดหนอสำเนียกลงไป แต่ละครั้งที่มัน เกิดและมันดับไหมจึงเกิดใหม่ พอเกิดแล้วเป็นยังไงดับไหมเกิดปุ๊บดับปั๊บเกิดปุ๊บดับปั๊บเกิดปุ๊บดับปั๊บเกิดต่อเนื่องกันอย่างนี้ไหม หลักการที่เราภาวนาเนี่ยทำอย่างนี้สำเนียกลงอย่างนี้มันจะเห็นชัดว่า ความคิด ที่มีบาปเกิดร่วมเรียกว่ามีบาปเป็นอารมณ์ หรือบาปเป็นอารมณ์ของจิตในขณะนั้นเกิดดับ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 ตามธรรมชาติของมัน คือจิตกับเจตสิกนี่มันมี ธรรมชาติเกิดดับพร้อมกัน แต่ไม่ใช่อันเดียวกัน นี่ถ้าเราสำเนียกไปสำเนียกไปเห็นว่ามันเกิดดับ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 ชัดเจนอย่างนี้ จิต กับสติสติเป็นผู้ดูแลจิตอันนี้ย้ำนะ เราภาวนาอย่างนี้เรื่อยไปมันก็จะหมดไปสิ้นไปสูญไปหมดไปสิ้นไปสูญไปถ้าเราเห็นมันความเกิดดับเกิดดับเกิดดับตัณหาแทรกไม่ได้เลย อยากให้ความคิดหายไปก็ไม่มี ไม่อยากให้มันคิดก็ไม่มีอันนี้คือตัณหาดับ ในเมื่อตัณหาดับความคิดก็เหมือนธรรมชาติ เหมือนกันกับฝนตกแดดออก ถ้าผู้ใดรู้เรื่องของฝนธรรมดาฝนมันย่อมเปียก แดดมันก็ร้อน ถ้ารู้ความจริงอย่างนี้ก็ไม่ได้เป็นทุกข์ แต่ถ้าคนไม่เข้าใจเนี่ยสมมติว่าเราเอาผ้าออกไปผึ่ง บางทีมันแดดแดดอยู่เนี่ยเราก็เอาผ้าออกไปผึ่ง แต่ไม่นานเนี่ยก้อนเมฆมันไม่รู้มายังไงมาตรงๆแล้วก็ฝนก็ตกลงพอดีเลย พอฝนตกลงมาถูกผ้ามันก็เปียก ไอ้คนผู้ไม่รู้ความจริง ก็ไม่อยากให้ฝนตกไม่อยากให้มันเปียก ความทุกข์ไม่ใช่เพราะฝนตกแต่ความทุกข์เกิดเพราะไม่อยากให้ฝนตกและไม่อยากให้ผ้าเปียก เกิดจากอำนาจของตัณหาความทุกข์นะนะ นี่ความทุกข์มันเกิดขึ้นได้อย่างนี้พระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสไว้ ถ้าว่าผู้ใดเข้าใจ สมมติว่าฝนมันโปรยโปรยตกลงมาอ๋อรู้ว่าฝนธรรมดามันก็เปียก ขวาหนอซ้ายหนอไปก็ เก็บผ้าหนอเก็บผ้าหนอแล้วก็ไปผึ่งในที่ร่ม มันก็แห้งไปตามธรรมชาติของมันโดยไม่ได้เป็นทุกข์อะไรเลย อันนี้คือผู้ไม่มีตัณหาจะเป็นอย่างนั้น ข้อนี้ฉันใด เวลามันคิดขึ้นมาเนี่ยอุทธัจจะกุกุจจะเนี่ยนะมันนึกถึงบาปเนี่ยนะถ้าผู้ใดอยากให้มันดับ อันนี้ตัณหานะจำไว้เนอะ ที่เราเป็นทุกข์คนเป็นทุกข์ทั้งโลกนี่เพราะตัณหานี่เองมันคิดไม่อยากให้มันคิด ในเมื่อมันคิดก็อยากให้มันหยุดคิด หนึ่งไม่อยากให้มันคิด สอง อยากให้มันหายไป อันนี้เป็นเรื่องของตัณหาทั้งสิ้นในเมื่อตัณหาเกิดอย่างนี้อุปทานความยึดมั่นถือมั่นในความคิด มันก็เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นจึงเกิดความทุกข์นานาประการ นี่มันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นกำหนดสำเนียกลงไปเนอะ กำหนดสำเนียกรู้เฉยๆอันนี้ย้ำนะ ถ้าเราภาวนาไปภาวนาไปอย่างนี้จิตอยู่กลางๆเห็นแต่ความคิดเกิดดับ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 นึกถึงบาปดับปั๊บนึกถึงบาปก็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 ดับปั๊บ ในขณะนั้นเราสำรวมกายสำรวมวาจาอยู่เป็นศีล เราตั้งสติกำหนดสำเนียกรู้เป็นขณิกะสมาธิ ในเมื่อเราสำเนียกไปสำเนียกไปเห็นความคิดเกิดดับเกิดดับเกิดดับเกิดเองดับเองด้วย มันมีเหตุมีปัจจัยมันย่อมเกิด แต่เกิดแล้วมันย่อมดับเกิดปุ๊บดับปั๊บเกิดปุ๊บดับปั๊บเห็นชัดด้วยปัญญาอย่างนี้เรียกว่าตัวปัญญา เราทุกท่านประพฤติปฏิบัติตามไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญาอย่างนี้เวลาปฏิบัตินะนะ ใจของเราจะอยู่กลางๆความทุกข์ก็จะไม่เกิดขึ้น ในเมื่อเราเห็นชัดเจน ว่าความคิด อันเป็นบาปนั้นเกิดดับเกิดดับอย่างนี้ ในบางครั้งบางคราว พอเรากำหนดคิดหนอเท่านั้นเองมันดับฮึบลงไปเลย หายวับไป นานๆโผล่ขึ้นมาอีกกำหนดอีกหายวับไปอีก บางท่านบางคนนี่พอมันจะคิดเท่านั้นเอง สติร้อยเปอร์เซ็นต์เกิดขึ้นก่อนโมหะเลย แล้วก็กำหนดวับลงไป พร้อมกันนั้นก็ดับวูบลงอย่างแรง ระเบิดตูมหัวใจด้วย อริยมรรค โลกุตระเกิดเห็นไหม สามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้ นี่ถ้าเราเจริญวิปัสสนาภาวนาเนี่ยสามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้ นี่เพราะฉะนั้นเราทุกท่านทุกคนพึงทราบว่ามันเกิดขึ้นนะอย่าไปทุรนทุรายกำหนดดังที่กล่าวนี้ แล้วเราจะเข้าใจในการประพฤติปฏิบัติแก้ไขปัญหาชีวิต ถ้าอริยมรรคอริยผลเกิดปั๊บขึ้นทีนี้ บาปทั้งหลายทั้งปวงที่เราสะสมมาเป็นหลายภพหลายชาติหลายกัปหลายกันอันจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เวียน ไปสู่อบายภูมิคือนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ไม่มีเลย เห็นไหม อันนี้คือวิธีปฏิบัติ สรุปลงสั้นๆถ้าเราเอาอารมณ์อันนี้มาปฏิบัติสามารถบรรลุสมาธิ เข้าถึงพรหมโลกได้ ถ้าเราเอามาเจริญวิปัสสนาสามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้ ปิดประตูอบายภูมิได้ นี่เพราะฉะนั้นถ้ามันคิดขึ้นมานะนะมันชัดเจน ถ้ามันเกิดบ่อยๆเกิดบ่อยๆมันจะชัดเจนว่างั้นเถอะเราก็เอาอันนั้นแหละมาเป็นอารมณ์กรรมฐาน ถ้าผู้ใดเข้าใจอย่างนี้เรียกว่ามีสติมีปัญญารู้เท่าทันกลลวงของกิเลส เห็นไหม ในเมื่อผู้ใดเข้าใจปฏิบัติอย่างนี้แล้ว มันจะเกิดอย่างไรก็เกิดเถอะเราก็กำหนดเหมือนเดิม สำเนียกรู้อย่างนี้ ก็เลยไม่ได้เป็นทุกข์อะไร ภาวนาอย่างนี้เรื่อยไปมันก็จะหมดไปสิ้นไปสูญไปหมดไปสิ้นไปสูญไปอันนี้พูดถึงอุทธัจจกุกุจจะ นี่คิดว่าคงจะพอเป็นแนวทางของการศึกษาสัมมาปฏิบัติ อันนี้คือสมัยที่ควรเข้าส่งอารมณ์ นะ ถ้าผู้ใดไม่สามารถแก้ไขได้จริงๆเนี่ยนะ ให้เข้าส่งอารมณ์กับมโนภาวนียภิกขุทันที นี่อันนี้คือสมัยที่สี่ เอาเอาแค่นี้นะ ทีนี้สมัยที่ห้าเกิดความสงสัย เห็นไหม อาหารของกิเลสข้อนี้ก็คือ อะไรนิดอะไรหน่อยก็ชอบสงสัยท่านอธิบายไว้อย่างนั้น เห็นอะไรก็สงสัยได้ยินอะไรก็สงสัย ก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้สะสมกิเลสข้อนี้ ถ้าสงสัยในพระพุทธสงสัยในพระธรรมสงสัยในพระสงฆ์เป็นต่อของจิตซะด้วย นี่เป็นอุปสรรคต่อการภาวนาทั้งหมดเลย นี่เพราะฉะนั้นเวลาความสงสัยเกิดขึ้น เราทุกท่านทุกคนวิธีปฏิบัติ อุปมาเหมือนกันกับ เสื้อผ้าของเราจีวรของเราสกปรก เราก็เอาความสกปรกออก เอาความสกปรกออกหมด ความสะอาดก็ปรากฏขึ้นเอง ข้อนี้ฉันใด ถ้าสงสัยปุ๊บขึ้นมาวิธีปฏิบัติ นะกำหนดลงที่ต้นจิตสงสัยหนอ สงสัยหนอ สงสัยหนอสงสัยหนอ เอาความสงสัยออกไปเสีย ไม่ต้องไปวุ่นวายกับมัน ไม่ต้องไปเดือดร้อนไม่ต้องไปวุ่นวาย นี่ผู้เข้าใจในหลักปฏิบัติอย่างนี้นะนะย่อมได้ประโยชน์ จากการที่กิเลสเกิดขึ้น นี่มันเป็นการฝึกฝนอบรมจิตถ้าจิตมีปัญญามันจะรู้เรื่อง ถ้าความโง่เกิดร่วมกับจิตมันก็จะวุ่นวาย นี่เป็นอย่างนั้นนะนะ เพราะนั้นการเจริญวิปัสสนาภาวนานี่เป็นการแก้ไขปัญหาชีวิตอย่างดีมากๆเลย นี่สรุปลงท่านๆว่าความสงสัยเกิด นี่ความสงสัยไม่ใช่จิตจิตไม่ใช่ความสงสัย แยกนะ เจริญวิปัสสนาภาวนาต้องแยกทุกอย่าง มันจึงจะเห็นความจริง มันจึงจะรู้แจ้งแทงตลอด ความจริงคืออะไร เพราะฉะนั้นพอเกิดปุ๊บขึ้นมากำหนด วิธีเอาความสงสัยออกเรานึกเอาไม่ได้ ฟังอย่างเดียวก็ ไม่สามารถเอามันออกได้ เข้าใจอยู่ หรือเราจะนึกจะคิดเอา ว่าอันนี้ความสงสัยอันนี้คือจิตอันนี้คืออะไรต่างๆก็แล้วแต่จะปรุง แม้เข้าใจอยู่แต่ไม่แจ่มแจ้ง เราจะเอากิเลสออกแต่ละอย่างนั้นใช้ภาวนามยปัญญา ภาวนามยปัญญาคือการอบรมจิตให้เกิดปัญญาปัญญาจะจัดการกับกิเลสเอง ไม่ใช่เรา นี่เพราะฉะนั้นพอมันเกิดความสงสัยปุ๊บขึ้นมาทิ้งอารมณ์อื่นนึกมาที่ต้นจิตสงสัยหนอ สงสัยหนอ สงสัยหนอสงสัยหนอ สงสัยหนอสงสัยหนอ ภาวนาลงไปสำเนียกลงไปสำเนียกลงถ้าเราเพ่งไปเพ่งไป สามารถเกิดสมาธิคือฌานได้ แต่ถ้าเราสำเนียกว่าความสงสัยเกิดดับเกิดดับไหมพอเกิดปุ๊บดับปั๊บเกิดปุ๊บดับปั๊บเกิดปุ๊บดับปั๊บไหม ถ้าเห็นชัดอย่างนี้ก็เป็นตัวปัญญา สมถะและวิปัสสนาแยกกันเพียงแค่นี้ ในเมื่ออารมณ์เกิดนะนะ นี่เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใด ยัง ไม่เข้าใจถึงหลักการประพฤติปฏิบัติอยู่ ความสงสัยเกิดขึ้นก็ไม่สามารถ เอามันออกได้ไม่สามารถจัดการกับมันได้มันยังมีความเคลือบแคลงสงสัยในเรื่องต่างๆอยู่ รีบเข้าส่งอารมณ์เช้าสายบ่ายค่ำเข้าไปเถอะ อย่าปล่อยไว้นานถ้าปล่อยไว้นานมันจะเหมือนกันกับ อุปมาเหมือนกันกับมีสวนผักอยู่สวนหนึ่ง มีผักชีหอมผักกาดผักกะหล่ำมีถั่วมีแตงมีอะไรต่างๆอยู่ในสวนนั้นทั้งหมด ถ้าหากว่าวัวก็ดีควายก็ดี ถ้าเราไม่ปิดประตูมันก็เข้าได้สบาย บางทีเราปิดประตูไว้ไม่ดีมันก็สามารถเข้าได้ พอมันเข้าไปปุ๊บ ถ้าเจ้าของสวนไม่เอามันออกไม่ไล่ออก มันก็จะไปกินผัก มันไม่ใช่ว่ามันกินอย่างเดียวนะมันเหยียบไปด้วยแล้วก็ขี้ใส่เยี่ยวใส่บางทีก็นอนทับไปด้วย ปล่อยไว้นานเท่าไหร่ผักยิ่ง เสียหายมาก ข้อนี้ฉันใดกิเลสเกิดขึ้นในใจของคนเรา ถ้าปล่อยไว้นานเพียงใด มันจะย่ำยีสภาพจิต จนเสียหาย ย่ำยีสภาพจิตจนเกิดความเดือดร้อนวุ่นวาย เหมือนกัน แต่ถ้าหากว่าเจ้าของสวนดูแลอยู่ พอวัวมาปุ๊บเห็นวัวเท่านั้นเองอ๋อมันจะเข้าสวนเราแล้วหนังสติ๊กปั๊บ มันก็เข้าไม่ได้ ผักก็ไม่ได้เสียหาย หรือบางทีมันเดินเข้าไปได้ครึ่งตัว หนังสติ๊กปั๊บ มันก็ ออกมา วิ่งออกมา ผักก็ไม่เสียหายหรือมันเข้าไปได้หน่อยๆกำลังกินต้นสองต้นหนังสติ๊กปั๊บ วัวควายมันก็กระโดดออกมา ผักสวนครัวก็ไม่ได้เสียหายมาก ข้อนี้ฉันใด พอความสงสัยเกิดปุ๊บกำหนดสงสัยหนอ ลงไปสงสัยหนอลงไปแยกจิตออกจากความสงสัย ให้มันอยู่กับสติเห็นไหม สติจะไปดูแลจิต เพราะฉะนั้นจิต ของบุคคลผู้เจริญวิปัสสนาเข้าใจดังที่กล่าวมาแล้วนี้ จึงไม่ได้เดือดร้อนอะไร